มาแล้วครับหนึ่งคน1,000 คนมาแล้ว
สวัสดีครับ มาพบกับแมทชิ่งแวนการ์ดโอเวอร์เดรสหรือแวนดีตบมือหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
เอ้
วันนี้วันเสาร์ที่ปวดเอ้ยเสาร์ที่ 8
แปดเฮียปวดอะไรแล้ว
80
<laughs> มีนาคมนี่ไงปวดใจคนรัก
ดังไฟสุ่มสวง้
โอ ย
ทะลวงอกฉัน
หายไปนาน
เอ้ยใครแล้วก็คู่นี้นะ
สวัสดีครับ
อย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วย
อ่ะไม่ใช่เขา
แม่จีหายไปไหนมาว่าจีตอบ
หายไปนาน
แต่เรื่องเหมือนกันนะ
หน่อยดิ
ออกกำลังกายบ้างไป
ออกกำลังกายครับรักหุ่น
เฮ้ยได้ข่าวว่าอะไรรักคุดชัดๆอะไรตะกี้กูได้ยินแว่วๆหายยังหายยัง
เจ็บ
ข้ามไหมข้ามไหม
ยัง
หายยัง ยังนะอ่ะ
อ่าฮะ
กินเก๊กฮวย
เอาอะไรมาเล่นเอ้ยแกควยอะไรวะ
ไม่รู้
คนที่ตอบคือคนนี้หันตามดิ
หันทำไม
จีแกควยเดี๋ยวนะไอ้คนเนี้ยกำลังสีชมพูอยู่เดี๋ยวมึงจะตามมาเดี๋ยวคอยดู
ปกติเขากินกันแต่น้ำใบบัวบกไหมเหรอ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเลย ไม่ มีใครเขาพูดอย่างนี้นะ
เฮ้ยกูไม่ได้แช่งกู
เป็น
อ่า
ทาย
พูดเป็นลางเลย ไม่ดีนะ
อ่ะ
ดูคู่ต่อสู้ของ
เอา
ถามก่อน
ฉันนะครับ
แล้วเอาอะไรมาเล่นมึงถามยังเนี่ย
ลืมมันนะ
เออ
เล่นอะไร
มันจะบอกว่า
บาติออนครับ
บาซิออนนะครับ
ดูดิมันเช็คโอเวอร์ไปตลอดเลย
โอ้พี่ลืมบอกไป3 รอบแรกแม่งได้ over 3 ครั้งหมายถึงว่า
โอ้
เจอคู่ต่อสู้3 คนแม่งได้ over 3 คนเลย
คนบ้าเช็คโอเวอร์
3 ครั้งเลย
สามครั้งที่เล่น
ฮะ
โกงบอกไม่รู้
มือโบกหกอะเล่นกับผมอะ
มา
โอ้ย
มา
ต่อไป
หมุนหมุนหมุน
นี่เขามือประคองว่าไง
สวัสดีครับดีครับดีครับ
ผู้เล่นสีเดียว
เพื่อนสีเดียว
จะบังกล้องมาทำไม
ผู้
มึงเข้ามาแทนกูเลยอ่ะ
เล่นสีเดียวในชีวิตคือสีเหี่ยวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้กูจะโดนด่า
สีเทาเทาพี่
ตี
เฮ้ย
ไม่เป็นไรของพี่เองนะของพี่เองนะของพี่เองนะ
ไอ
กูโดนแบนบอกว่า
ไอ้เราไปแล้วดี
ยูทูบกูช่องเด็กเลยชิบหายเอาวะ
โอ้มสีอะไรโอ้มสีอะไร
ไม่ต้องโทษใคร
สีเทาครับเป็นคนเทาเทา
สาย
สายคุกครับอาทิตย์แล้วก็เป็นสายเนี้ย
คุกนี่มนุษย์
แต่อาทิตย์แล้วก็เจอบัดยอนเหมือนกันนะแต่เปลี่ยนคน
ฮะ เออ
ที่แล้วแชมป์ป่ะ
แชมป์
ไอ้
ตบมาแล้ว
แชมป์เก่า
เล่นหิมคุก
ตบมา
ผมก็ตบเขาไปแล้ว
อ้าว
ตบมากับมือ
มาแน่มาแน่
ดูนี่ว่าใครจะเก่งกว่ากันใครจะแกร่งกว่ากัน
พวกมึงไม่ต้องคุยกันพวกมึงเอาจริงเลยเนี่ย
ครับ
แล้วดูนะ
เดี๋ยวตอนท้ายค่อยคุยก็ได้นะ
อ๋อโอเคลืม
นอกจากมือกับปากเนี่ยเหรอพี่ที่เก่งอะตอนนี้
อย่าไปคุยกันมากดิเฮ้ย
รอกันนะรอกันนะรอกันนะ เอาสีอะไรเขียวเขียวกับส้ม
เอาจริงแล้ว เดี๋ยวทำอะไรเนี่ยอ๋อปังชุบ
สับสับสับ
เราจะใช้แท่งนะ เอาใช้แท่งพลังนะ มานี่วางนี่ช่วงที่มันสลับกันเนี่ยขายของนี่วอน
นี่ครับ
บอกก่อนนะครับ
ของไม่ครับของไม่
บอกก่อนว่าสำหรับแฟนบัดดี้นะครับเดือนหน้าออกเพียบเลยนะครับตัวพิมพ์
นี่
reprint ส่วนแวนการ์ดจะออกอีกทีก็เดือนพฤษภา
ผมจะเจอผมจะไปเล่น
แทง
เลยนะครับ
ในนี่สตาร์ดราก้อนโบก็เจอ
หลายรุ่นจัดเลย
แวนการ์ดภาค D จะออก DCP ก่อนนะครับเดือนพฤษภา
ดราก้อนอาร์มเจอ
นะครับใครสนใจแท่งพลัง
กินก่อนไหม กินเลย
นี่ครับแท่งพลัง
ดราก้อนอาร์มจากในกูดูท่า
ไม่ได้โฆษณาแบบนี้ก็คุยไปเลย
ปกติว่าเออ
ช่วงที่รอเนี่ยนี้ก็ไม่ต้องให้เขารอไง
อ่ะผมเล่นได้ไอ้ถอยได้ป่ะหรือว่าไง
ไม่ต้องเจตนาขายขนาดนี้ไงบอล
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ตัวจอกันไก่
พยายาม
แพ้
ยัง
ไง
ลงก่อน
กันไกล
ไกล
ไกล
เป็นไงล่ะกันไกลเป็นไง
ไกลอยู่นี่
แพ้ลงก่อนแล้วกันนะจีกูให้มึงลงก่อนไอ้
ล่ะ
จะลูกสาวไว้
โอ้มึงลงก่อนตลอดเลยมึงโกงมาเนี่ย
แต่ตามเมื่อกี้มันได้ลงหลังนะ
อืม
ตอนที่รอบรองเหรอ
พอเรียงกันไหมเนาะ
บอกเลยครับ
อืม อืม
เดี๋ยวนะ ถือแป๊บฝากไว้ก่อนแป๊บนึง
นี่นะเตรียมไว้ให้นะโอเวอร์ใครจะออกนะ
โอ้ทำไมหน้าผมมนอย่างเงี้ย
นี่ดูกล้อง เจ
ครับ
มึงว่าไอ้อุ้มมันเหนียวไหม
เหนียวครับ
เหนียวนะเหนียวกว่าที่คิดเลยป่ะ
ไม่ยอมอาบน้ำสักทีเหนียวไปหมดแล้วเนี่ยอ๋อ
ไม่ได้ขี้อะขี้
ก็ว่ากินอะไร
เอากลับ
ก็ว่าแล้ว
อ๋องกลับอ๋องกลับอ๋อง
เปลี่ยน2 ใบ
กับ
พี่บอกเลยนะฝั่งเนี้ยบอกเลยว่า
ยากับ
ต้าเอาจริงมันเหนียวไหมมันเล่นเลยมันเหนียวไว้ก่อนนะเว้ยเนี่ย
เนี่ยผมได้กลิ่นแล้วเนี่ยตอน
โอ้โห
เหม็นเขียวไหม
จริงๆนะ
อยากรู้ป่ะอยากรู้ป่ะ
ระหว่างที่มันจะบุกกับรับเนี่ยมันเลือกรับก่อนนะเว้ยเนี่ย
ไม่ครับ
มันสามารถกล้าทิ้งตัวบุกทุกอย่างได้เพื่อจะเอาให้ไม่ให้ตัวเองตาย
พี่อุ้มสายลับ
เมื่อกี้ก่อนหน้านั้นถ้ามึงเกรดสีไม่ทิ้งเกรดสีมึงอาจจะชนะนะไอ้อุ้มตอนที่มึงเล่นกันนู้น
ผมเริ่มก่อนผมก็อยู่คิดอะไร
อ้าวคุณจะให้ผมเริ่มก่อนปะล่ะ
เออเออเออ เกือบเคิร์มแล้ว
เรามาดูแมตช์ชิง
ทิ้งไปเลย
อ่ะเราดู
เขาเคิร์มแต่ผมโดนแดงนะ
เราพี่เปิดกล้องหลังให้ดูแล้วกันนะเผื่อใครอยากจะดูตอนนี้พี่ก็ไลฟ์ทาง Facebook นะครับเอาทุย Facebook ก็ไลฟ์ด้วยแล้วก็ YouTube นี่เดี๋ยวจะลง
ไลฟ์อยู่
จะลงวันอาทิตย์นะครับสำหรับแวนดีวันนี้จะอัพ วันเสาร์นี้จะลงอะไรก่อนนะบอล
บัดดี้ไฟ
บัดดี้ไฟ MD
บัดดี้ไฟ
โอเวอร์
Over ก่อน
ขอร้องโอเวอร์ตกต้นเกมนะ ทีเอ้ยขอร้องกับมึงอะ
คุณชาร์จโอเวอร์ให้ผมดิดิวกันก่อน
ผมรอวางให้คนเลย
โอเวอร์เข้าโซเลยป่ะ
อุ้ย
ใช่ปะ
เอาไว้หนึ่ง สองคิ
เลย
เย้
เย้
โอ้โหไปแล้วตัวหน้าเหมือน
อุ้ย
ว่าแต่เขานึกว่า
ผ่านนะ
ผ่านแล้ว
โอเวอร์เข้าตกใจหมด
เชียร์เลย
ทิ้งมือ แล้วก็จั่ว
แวนเราจะไม่มีของใหม่ออกครับเราเล่น BTC กันยาวๆนะครับ
8,000
เข้าเลย
จนกว่าจะเดือนพฤษภาคมนะครับจะมี
ฮิว
DCP05 ออกเพราะฉะนั้นใครที่รังเกียจเกรด 4
ฮิวไม่ ได้ไม่เก่งครับได้ไม่เก่ง
รังเกียจเกรด4พี่แนะนำให้เล่นเกรด4เลยนะครับยาวๆพี่บอกเลย
ได้ไม่โม้
คอมมือหนึ่งใบเข้าคุกครับ
มือหนึ่งใบ
เข้าคุกอนาคต
บอดีด้วย
เข้าคุก
ขอให้จีเข้าคุก
เหมือนที่ที่แล้วเลยบางครั้งมันก็ให้ไปนั้น
เข้ามา
ไหนครับมือเรียกแล้วก็
ว้าว ว้าว
โอ้โห
ผ่านครับ
โอ้โจไม่ดีเลย
บนมีบนวันนี้พี่บอกเลยครับพี่เอาไม้ให้ผู้แข่งขันติดไว้ที่
โชว์2 ใบ
ใกล้ๆใกล้ๆเสื้อหมายว่าใกล้ๆปากไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่าติดไว้กับตัวคนเล่นนะ
1 2 เปิด โอ้
เขาจะบ่น
อ้าวเรียบร้อย
ลงหลุมไป
หรือกระซิบอะไรทางผู้ชมจะได้ยินนะครับทาง YouTube จะได้ยินนะครับ
อยากรู้พี่อุ้มบ่นอะไร
ถ้าอยากดูสดๆดูทาง Facebook เดี๋ยวนี้ถ้าอยากได้เสียงชัดแจ๋วแจ่มแจ้งก็ ดูทาง YouTube เลือกเอาครับ
สวัสดีผู้ชม 2,000 คนด้วยนะครับ
เข้าเลยครับ
ดอครับเผาข้างจั่ว
ไม่เป็นไรรอเขาถามมาก่อน
ชี้พลังแวน
เฮ้ย
23
5 บาท
มืออ๋องแม่งวางวัดไวอะ
โอเค
ก็เป็นโจ
อ๋องแม่งมือไวอะเป็นไงโอ้โหพนักงาน
เกือบไม่ทันเกือบไม่ทันแล้วเกือบไม่ทันแล้ว
วางพลังเรา
เก่งมากที่ฝึกวิ่งราวมานาน
แน่นเฮ้ย
สรุปเราจะไปวิ่งไหมเนี่ย
ได้เดี๋ยวไปวิ่ง
คนเดียว
วันหลังนะ
พรุ่งนี้
เดี๋ยวนะ จีจะออกกำลังกายอีกแล้วเหรอ
พี่ผมออกกำลังกายมา3 อาทิตย์แล้ว
ก็มึงหายไปเพราะออกกำลังกายไงจะออกอีกแล้วเหรอ
กินอะไรไม่ลงเลยพี่
นี่
ลดหุ่น
กี่โมงตรงนี้
ยิงพูดยิงเจ็บนะ
โอ้ย
บอกเลยผู้หญิงไม่ตายหาใหม่ได้ ผู้หญิงกับเงินอะไรหายากกว่ากันบอล
ผู้ชาย
เหี้ยเว้ย
มาทางนี้ได้ยังไง
ผู้ชายเนี่ยเพียบเลยมึงตอนนี้
เริ่มจริงแล้วนะมันเริ่มแปลงหมดแล้วนะเดี๋ยวนี้
เท่าไหร่ครับ
13
13เท่านั้น
13อ่ะผมขอ2ได้
เฮ้ยอย่าท้าทายดิ
โอเค4
เฮ้ย
ทันเลย
เธอเทิร์นจั่ว
ลุกมาดิรออะไรอ่ะ
เอาผมจั่วก่อนนะ <laughs> คุณรีบไปไหนเนี่ย
ลูกปล่อยเขาทำเองปล่อยเขาเอง
โอเค
เอาอย่ามายุ่ง
ทิ้ง
เอาเว้ย
ตุ้ง
เอ
มาเว้
้
ยเอา
ย
โชว์ 1 2 3 จั่ว1
เว้ยโชว์โชว์ โชว์ จัว
จั่วดีจัด
มึงเอาการ์ดใครมาเล่นในจีมึงดีดังเปี้ยเปี้ยเนี่ย
การ์ด
ระวังเจ้าของเขาโบ้หัวมึงนะ
อยู่ไหนวะ
ของไปไหน เจ้าของไปไม่รู้
เจ้าของมาดูคลิปทีหลังมึงไอ้จี
หันก่อนเลย หันก่อนเลยซ้ายขวา ขอตัวนี้
นี่ยังดังเปี้ยอีกมึงเอาของกูมาลงอย่าดังเปี้ย
โซบาร์แล้วก็ดูท็อป คอ1ใบ
โอ้ถ้าไม่ดังเปี้ยมันจะไม่เก่งนะ
ขอเลือกที่นะ เลือกก่อน ตรงนี้แล้วกัน
ร้านการ์ตูนพี่พงษ์ครับนี่ร้านทาง Shopee
ออเดอร์ครับ
แต่ว่าให้ดูการ์ดครับ
เสร็จ
เรียบร้อย
เกรด3 boost ได้ทุกตัวเลย
หน้าบวก
อ้าว
ว้าว
แถวหน้าบวก2,000
แล้วก็ skill ตัวนี้ทำให้ตัวนี้บวก 5,000
ไอ้วางทีละตัวเลยเดี๋ยววางทีละตัวเลยสองวางที่ตัวเลย
อันนี้บวก5,000 นะ2,000นะ
เอ้ยกูรวย
2,000อยู่ไหมหนึ่ง
2,000 ไง
ไว้นู่นโอเค
เฮ้ยวางที่ตัวเลย
เข้าตัวไปเลย
อันนี้ตัวนี้บวกให้อีก5,000
5,000เอาไป ไม่ให้ได้ไหม
กำหมัดแล้วนะ
ของมันมีเยอะ อยากได้ครบๆต้องซื้อเยอะหน่อยนะครับ
ตีก่อนเลยตัวนี้ตี
6-7 อัน
ขออนุญาตแป๊บนึง โอเค
15 20 ครับ
ขออีก2 อัน
ฮิตมี skill
2,000 2 อัน
ที่แกดำปะ
2 อัน
ใช่
พันหมดแล้ว
2,000หมดแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับ
มันก็รวมใหม่
15 เท่าไหร่อะ
15 20
ไม่ได้มันไม่ได้มันแยก
ไม่เป็นไรบวกได้เดี๋ยวค่อยลดเอาไงบวกไปเลย
เทคตัวนี้บอกว่าเกรด3ทุกใบทั้งหมดอะตกตัวละ2,000
อ๋อคือสนาม
ตก
เอา
เหรอ
ทั้งสนาม
นี่ไม่ได้บวกอันเนี้ย
ยัง
ผมยังไม่ได้ boost เนี่ยผมยังไม่ได้ต่อ
ไม่บูทตัวนี้ไม่บูทไงเลยไม่บวก
boost อ๋อแล้วทุกตาผมก็เล่นบวกแค่แถวหน้าตลอดเลย
อ้าว
โหนี่เราต่อให้
ชิบหายแล้วมันรู้นี่มึงต่อให้มาตลอดเลยจี
โอ้โห
โอ้ยอ๋องไม่บอกนี่มึงหลับเลยเอ็ง
ลุกฟึบฟึบโอ้เหนื่อยเว้ยทำไมเหนื่อยจังวะ
นี่มันเก่งนะ โอ้บอกทำไมต้องมาบอกกูตอนนี้วะ
ไม่แต่จัดมันต้องเงินอยู่แล้วไง
ทำไมมาบอกตอนนี้
ทำไมไม่บอกผมแล้วกันรอบแรก
ไม่รู้นึกว่ารู้
เอา บอกจัดผมเป็นกลางครับ
เดี๋ยวหัวเอียงอยู่
ไม่บอกกูโดนด่าในคลิปอีกเอาปล่อยเลยง่ายๆเอา
เออไม่ไหว
เอาแล้ว
แล้วหวังเหลืองแล้วมึง
15
2ได
ใช่แล้ว
ฮัลโหลครับ
เข้าเลยครับเข้าเลย
ฮะจริงเนี่ยอุ้ม
ฮิว
ฮิว
โอ้
ไม่ได้
อะ
พลัง
ถามว่าไอ้นั่นบังคับโซชาร์จปะหรือว่าไม่บังคับ
ตีฮิตบังคับ
บันยังเข้าก่อน
อ๋อเมื่อกี้มันฮิตใช่ไหม
เออใช่บังคับเออใช่บังคับ
โอ
ไอ้แล้วมึงเข้าบ้างมาเนี่ยไอจีเล่นมาเนี่ย
้
เพราะผมช้าตลอดนะแต่
เอ้ยแม่งไอ้ขี้โม้
ลืมอ่ะใหม่ได้ใหม่ได้ใหม่
เอ้ย
ชิบหายเลย
ได้ไหมใช่ไหม
ไม่เอาโอ้ยโอ้ย
ได้ใหม่ได้ใหม่ได้ใหม่
พอจับได้ผมชัดตลอด
อ่ะเกียร์สาม
โอเคสาม
เกียร์สาม
โอ้ยมีทิกด้วยอีกรอบอะไร หนึ่งดำ
หนึ่งแดมหนึ่งแดมอย่างเกียด
ตกที่ก็หิวโอเค
อู้หิวด้วย
ไปเอาไ
โอ้ยเอาเว้ยอุ้มแม่ง
มือ
ป
มาเว้ย
หนึ่งตัวนี้ลุก
เอาไป
มึงวางเขี้ยมอะไรเยอะแยะเนี่ย
ไงก็จะบูทแล้วรู้อ่ะบวกอีก
เฮ้ยมีระบุ
ไม่บูใครบูใครบิดกัน
เอาไม่ไรอ่ะ
ตีเลย
อ่าบู
จะบูทแล้วบูทกลัวไปเลย
เท่าไหร่
เป็น30
30อันนี้ขอ11,000
เดี๋ยวเว้ย ขนาดได้ฮิวนะ
ไม่เยอะนะพี่
ค่านี้เท่าไหร่อ่ะ
ครั้งนี้ เดี๋ยวนะ26 26 30 35 45
ปล่อยข้างนี้กันข้างนู้น
อะอะไรนะ
ไปเลย45
เอาไปเลยลูก50,000
โอเวอร์ว่ะ <laughs> ว่าแล้วเฮ้ยมัน
อ๋อ
ว้าว
เดจาวูไหมเนี่ย
เดจาว
อะไรนะ
ู
เดี๋ยว
เป็น
โอ้พี่แต่ผมแย่ดิ
เล่นการ์ดเป็นไหมเนี่ยพี่อุ้ม
อะไรแย่อะไรโอ้ยดำเดียว
ผมเย่ผมเย่
ผมเย่ผมเย่
แย่จริงด้วย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ขอมือสองสนามสองโซสอง อันนี้อันนั้นเลือกไม่ได้
อันนี้ห้าม
อ๋อใช่ มือสองโซสอง
อ่ะโซสองอ่ะโซกัน อ่ะโซ
นี่โซสองก่อน
โชว์ก่อนสนามมีไหม
สนามอ่ะให้มือ
มีเดี๋ยว
เลือกที่แล้วแต่เลือก
ไหนก่อนก็ได้
อันนี้มือ
เรียงลำดับได้เลย
แล้วก็สนาม
สนามสองเอาเลย
สนามคือเพย์แมทแต่
ตัวนี้หนึ่ง ก็ตัวนี้ก็ได้
โอ้ยเดอะบูท
อ่ะถอนหน้าบวก15,000นะจ๊ะ
ลง skill blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง เลือกหนึ่งใบเข้าคุก
ไปเดี๋ย วค่อยวางเดี๋ยวค่อยวาง
เดี๋ยวค่อยทีเดียวเลยละแล้วก็
ทีเดียว
ถ้าไปคุกสามมากกว่าจั่วขึ้นหนึ่ง
จั่วอีก
โค ตรแรง
soul blast เอา top เข้าคุก
อ่ะ
โอ้ย
เอาวางหน่อยนี่วางหน่อยเร็ว
ใบนั้นอีกแล้ว
15,000 ไป
หมดยังหมดยัง
top เอาไป top เข้าคุก
เอาแม่งสลับตัวให้มันหลอก
โอ้ย ยังไม่หมดยังไม่หมด
เจ็ดสี่ ไปละมีกี่ใบอะ
อะไรนั่นอ่ะน้ำไปหน่อย
2 4 6 8
เอ้ย9 ใบขาด
9
หนึ่งขาดใบเดียว
ใบเดียวได้ขี้ อีกสักใบอุ้มบอก
10
เออ
อุ้ย
แม่
เลขห้าเลขห้า
เขารู้สึกว่า
โอ้โหบาทีออน
เลขห้าอยู่ไหน
จีรู้สึกมันนิ่งขึ้นไหมจี
หนึ่ง
เลข
รู้สึกมันนิ่งขึ้นนะไอ้อุ้มเนี่ย
หนึ่ง
สองคิ
เท่าไหร่ครับ
กี่ได้
เป็นปีกี้สอง
เดี๋ยว หยุดก่อน นี่เป็นไงวางตรงนี้
บวกคินี่บวกออแถวหน้า
เอาโบที่ตัวนะไม่มีวางแถวหน้านะ ครบยังครบยังวางครบยังครบยังโอเค
บุคคลเลย
บวกกับบวก
อันนี้ของใคร10,000เนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเอาออกไปสิเฮ้ย อ่ะโบกขี้หมดเลยเหรอ
บวกหนึ่งคิ ใช่ถ้านับมีคุกเกิน10ละ
ใช่ถ้าหน้าบวกคีหมดเลย10 ใบบวกคี
2
อ๋อแถวหน้าเลยเหรอ
8 10ใช่บวกคิ
โอเคบอกแล้วมึง ไอ้จีปวดฟัน
เท่าไหร่บ้างครับ
ชิบหาย
ข้างนี้บวกไปอีก 25,000 กลับไป 30,000 35,000 สองคิ
35
เอาข้างนี้ไป
อันนี้
เดี๋ยว
หนึ่งต้องบวก
อ๋อนี่ยังไม่บวกใช่ไหม
ยังไม่บวกยังไม่บวก
เอาใหม่
อ่ะ
เบสเท่าไหร่เบสเท่าไหร่
10,000 3 40,000 อันนี้บูไม่ได้เกรดสอง
เบสเท่าไหร่ อ๋อไม่ได้บูนว่ะ
30,000
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เบสเท่าไหร่
เบ็ด 10,000
10,000
ก็มัน 40,000 ดิ
บวกอีก 30,000 40,000
ไป
40,000
มันมีเพิ่มจากนี้ได้ป่ะ
เพิ่มแล้วเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว 5,000เพิ่มแล้ว
เพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
ข้างนู้นอ่ะ
คันนี้48,000
48
2 ขีทุกเลน
แล้วจะ เช็ค อะไรนะโอเวอร์นี่โกงนะโอเวอร์ไปแล้วนะมึง
เช็คสามได้เช็คสามได้ โอเวอร์นู่นนะ
เข้าเลยครับ
โอเวอร์ไปต่อไป
ฮะเดี๋ยวปล่อยเรื่องแรกเลยเหรอ
3 ได้ครับ 1
สองโอ้บอร์ดชัวร์ดอโอ้ได้ดีไว้ให้นี่กัน
โอ้โหเงียบกริบ
โอเค
อ๋อ1,000หักแล้วเอานี่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเช็ค damage ก่อนเช็ค
ยืม
นี่ไง
damage ก่อน
เออเออโอเค
เป็น2แดม
สองแดม
เช็ค damage ก่อน
ปื๊ด
1
ไม่อยากจะคุยว่า
เขาอีกครับพาวแวน
เออโหยมาเลย
มาเรื่อยเจอกันได้ เอาข้างเบาตีก่อน
โล
48
เอ้ยเขา
48ค่านู้น
คันนี้ 50,000
เป็น 50
นิดเดียว ถ้าไม่ได้คีทำไงถ้าไ
2ขีด
สองขี
รับ
ม่ได้เหลืองทำไงวะเนี่ย
หนึ่งสอง
50,000 50,000
เฮ้ย
การ์ดครับ อันนี้เป็น43แล้วเป็น58
โอเค
โหย
ถ้าไม่ได้10,000นี่ทำไงวะเนี่ย
แตก
บอกเลยถ้าไม่มีทิ้งนั่นหลับเลยอะ
อืม
อยู่
แต่ว่ามันได้ต้องหงาย4แดมต้องได้นะเอาแล้วคราวนี้แดมหงายเพียบ
ไลท์ครับ
สวยแล้วกูสวยกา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 
ได้เวลา
ได้เวลาเอา
แล้ว
มาถ่ายโทษไทย
คืน
ตัวประกันหน่อยดิ
เรียกเพื่อน
สวยกาสวยกา
ดึงเป็นพัดเลยอะ
อเวนเจอร์
เฮ้ยมาแล้ว
แอสเซมโบ
ช้อปปิ้งเลยมึง
ช้อปปิ้งอยู่
นี่มันของฝั่งนักกอล์ฟนี่นะ
เอาอย่างหนังเป๊ะๆเลยจี
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่อ๋อไม่ พี่จีเตาะลิ้นเฉยๆเมื่อกี้นี้
เออ
อันนี้บวกแค่แถวหน้านะ
อืม
เอาไป
คือเดี๋ยวลองมาเดี๋ยวกูเช็คพลังบุญคือไอ้มีบุญ
2,000 2,000
แล้วก็ตัวนี้
อันนี้ไม่มีบุญ
ให้ตัวนี้ตัวละ5,000
โอเค
ผม set board เนี่ยดีที่สุดแล้วสำหรับเจอคุณอะ
5,000
ใช่
ไปเลย
มี BT03 สีเทา
ตี
แยกเหรอครับแยก BT3 เช่น
26
ดูหน่อยเด็ด BT3 มีแยกเปล่าเทาอะ
26 บวก2,000 28 33เท่ากันสองข้าง
เช็คหน่อย
33
อะไรกันนี่
เป็นเท่าไหร่อะ
ป๊อปปี้ดิ
28 33เท่าอันนี้38
มือเท่าไหร่
6
ในวัดอยู่ ตีเลยยกเว้นแต่เขาตก over อ๋อแต่เขา over ไปแล้วนี่
เท่าไรจ๊ะ
33
เข้าข้างเมื่อกี้ครับ3-3
เท่ากัน
เป็นตรงกลางนะ
แล้วเทาอยู่กับอะไร น้ำเงินมีอะไร โอ้โห เดี๋ยวน้ำเงินมันเยอะว่ะ เติมได้ไหมเติมได้ดิ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่เติมให้นะครับแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยคุณไปรับอะไรอะ <laughs> คุณมานั่งดูอะไรผมเนี่ย
ไม่พอ
หาตังทอนเนี่ย
ตังขอไม่มี
ดูสมาชิก
ชมรมคนชอบ
เล่นการ์ดไฟแวนการ์ด
เช่ไปเขียนหน่อย3อ่ะ
อันนี้
11,000
แยกอีกหนึ่ง
23
โอเค
33 38เท่าเดิม
โอเค ตี
เท่ากับอะไรวะเมื่อกี้นี้
28ครับ
อะไรหมดวะ
28ออเดอร์
อืมเอาเลย
จะ
โอ้แดงก็หมดเหรอวะ
ชี้ unit หนึ่งตัวลบ5,000ตามคุก ใบละ5,000
โอ้
10,000 20,000 30,000ลบ30,000
เหลือลบ2,000เป็นลบ2,000นะ
ก็คือ2ได้
มีลบพลังมีลบพลังไหม
มี
เดี๋ยวพี่เติมให้นะ
อ่ะ-2
โอ้
หรือ 1
ลบเท่าไหร่นะ
เชษไปเติมก่อนดีกว่าเชษ
โอเวอร์
ลบเท่าไหร่นะ
ลบ2,000 เรียนลบ 2,000
เหลือลบ 2,000
เหลือ-2,000
ไปเติมก่อนดีกว่าพิงเติมให้หน่อยดิ
-2,000 ก่อน -2,000อยู่ไหนอ่ะ
เติมได้ป่ะ PT 3อ่ะ
มีป่ะ
ไม่มีด้วย
ไม่มีก็เอาสอง
ได้อะไร2ลูกเข้า
เอาผมจำได้อยู่ไม่เป็นไร
ไอ้เชษไปดูดิพิงเติมได้ไหมวะ
อ่ะโอเค
3ได้ เช็ค
แยกเทากับแยก
เกรด 3เกรด 1เกรด3
น้ำเงินอ่ะ
โอเค
อย่างเรา
มันมาและ
แล้วก็ skill ครับ
บวกเข้าไปนะถ้าศูนย์ก็บวกถ้า
บายละ
ลุกหมดเลยแล้วก็ทุกตัวบวก10,000หมดเลย
เกิดมันมี 19ก็บวก
อัดรวมไหมนะ
อ่ะได้ ก็จะเป็นข้างละ53โอเค
ตีอะไร
ตีแวน
ปล่อยทำอะไรไม่ได้
อย่าบอกนะว่า
ดอพลังแวนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
จ้ะ
อย่าบอกนะว่า
53
ไม่ดีเลยต้องจับมาจับคู่ทิ้งพีจีช่วยมีอยู่แล้ว
โอ้
เอ๊ะเกรดสี่มีกี่ใบน่าจำไม่ค่อยได้
ผ่าน
ดูมือใบเองบอกก่อน
เอ๊ะมันเช็คได้2 ใบนะตอนแรกกูจำได้
โอ้ ยสู้ไม่ได้แล้ว
ไลท์
ไม่แน่ไม่แน่
บาสหนึ่งโซบาสหนึ่งข้อมือ2ใบ สนาม2ใบโซ2ใบ
ผมไม่มีโซ่แล้ว
หมดกัน
มือเหลือกี่ใบ
เหลือ2
โอเค
อีโอเคเลยเว้ย
ไม่ได้เติมไม่ได้
เอาซับไม่ได้
เชษไปจัดการที่เชษ
เท่าไหร่วะ
skill ตัวนี้บาสหนึ่ง
เอาให้เชษเติมตรงนี้ดีกว่าพี่ไม่ต้องละออกไปเลย
โซบาสหนึ่ง เข้าคุกจน
เฮ้ยพูดไวไหมดูเสียงไม่โคตรมั่นใจอ่ะมันต่างกับเมื่อกี้เลยนะเว้ย
กี่ใบ2 4 6
เสียงมันต่างจากเธอเมื่อกี้นะเว้ย
8 10
ยากอะไรเราก็ตกฮิวโอเวอร์เราก็รอด
11
โอ้โห
2ขี2ขีออแถวหน้าจีจี
พีจี
อ่า
มีเหมือนกันเว้ย
อัน
คิว
เฮ้ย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 
คิวได้
อะไรกันเนี่ย
ให้พาวเวอร์ข้างนี้
พลังไหนจ๊ะ บวกมาดิเฮ้ยพังบวกเงิน
ข้างไหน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 
ข้างนี้ อีกได้ไง
มึง
ข้างไหนเอ้ย
ด้านนี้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 
ก้มหน้าก่อน มึงนี่
ต่อไป
คี
โอ้โห
โอ้
คีพาว
เอาแบงบวกขี้มา
เอ้า
โยนไป
เป็นสองคีย์ป่ะงงระบบ
เป็น3 คีแล้ว
แถวหน้าป่ะสาม
อ่ะหมุนไปหมุนไป
อ่ะ 3 คี
เอาไป 3 ขี้
3 คีตี
บวก2ใช่ไหม
ตัวนี้บวกเคียงขี ว่าแถวหน้าบวกขี
ตัวนี้3คีข้างนี้2คี
โอเคผม
อันนี้3คีก่อน
ปล่อยครับ
3 คีนะ
โอ้สงสัยไม่พอนะฮิวเดียวอ่ะ
3 คีนะ
ต้องหิว
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อย
เขาก็ต้องปล่อยดิไปอุ้มมึงจะถามทำไมเรา
โอเคโอเค
ฟอนครับ
โอเค
เรียบร้อยครับตบมือหน่อยเร็ว
โอ้ยได้บอร์ดซะได้
คุกชนะครับฮะเอ้ยตอบก่อนนะมันรู้อยู่แล้วล่ะ
ดูนี่ขอดูสภาพ
แนะนำสินค้าหน่อย
เขาหน่อยครับ
สลีปแวนนะครับ
หัวฟูเลยอะ
เฮ้ยเหมือนอลิซอนเลยว่าโฟนั้นเซฟกระจายเลย
แต่ไม่เหนียวอะดิ
ไม่อยู่อ้าวยินดีด้วยกับ
รอบนี้ไม่เหนียวอะ
อุ้มรี
รักษาแชมป์สองสมัยแล้วโอ้ยใช่ไหม
เฮ้ย นับไว้นับ
อ๋อระวัง
นับสองบอกเลยนับสอง
รอบสอง
นับสองแล้วโอเค
stacking เหรอ
เอ้าช่วงท้ายคลิปนะครับก่อนจะจากกันไปเราขายของกันนะครับเดี๋ยว DCP05 มาเดือนพฤษภานะครับผม
จริงๆมีช็อต เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
ช่วงนี้ก็ใครสนใจเก็บตังค์กันได้เลยนะครับ
เก็บไปก่อนเก็บไปจะบอกอยู่ว่า
มาเดือนพฤษภาเลย วันนี้พี่อุ้มลาไปก่อน
ตอนแรกอะมึงเก็บบาสให้หมดเลยเว้ย
สวัสดีครับ
ม้ากะลาอะไรเร็วกว่ากันครับ
เคลียร์ปุ๊บทิ้ง
ฮะ
เคลียร์ปุ๊บทิ้งลงแล้วเก็บไอ้ส่วนที่เละเอาไว้ลง
ม้ากะลาอะไรเร็วกว่ากัน
แล้วอะไรเร็วกว่า
ถูกแล้วเขาเล่นถูกแล้ว
ลา เพราะลาไปก่อนสวัสดีครับผม
มันเคลียร์ไงบาสเหลือไง
ก็ลืมคิดเหมือน
โอเคสวัสดีครับ
ใช่เลยพี่
กันตรงนี้
บาสเหลือ